สวัสดีค่ะ มื้อนี้คุณยายมาหาเด้อจ้ะ คุณยายว่าฝันได้เลขมาสองสามงวดแล้วจ้ะ แต่ก็บ่ได้ออกมาหากันจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยมาเห็นกันพอดีจ้ะ คุณยายก็เลยสิมาเขียนเลขให้ เมื่อคืนนี้ฝันได้คักแน่เพิ่นว่าจ้ะ เดี๋ยวมาฟังคุณยายสิเว้าสู่ฟังเด้อค่ะ งวดที่แล้วนี่ก็ฝันได้ 09 งวดก่อนก็ได้ 03 เด้อจ้ะ ก็เลยดีใจหลาย ลงให้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ งวดนี้ ตามต่อคุณยายเฮาเนาะค่ะเนาะ บ่เห็นกันโดนแล้ว
ฝันว่าเขาเดเงินใบร้อยให้จังซี่นี่แหล้ว เอา ซั่นเดให้ เดให้เงินเลย
อันฮู้จักอยู่บ่ อันคุณยายผู้ใดอันเดให้
บ่ฮู้จักแล้ว
ฝันดีแท้ว่ามันสิได้โชคได้เงิน
อีหลีจะฮี่นี่แหล้ว
อันมีอัน
110 สิซื้อ 11 ก็สิ 1001 หรือก็ซื้อ 11
เลขสองคู่
ว่างั้น ฝันว่าเขามาบอกอันงวดก่อน 530 แม่นซื้อถืก 2,000 เขาให้อัน 50% หนึ่ง ฝันว่าเขามาบอกแหม 530 แหม มันออกอัน 903 นะ 03 เงินหลายบ่
คนแม่นต้น
กับเก้าอัน 908 มันซื้อแต่ 0880 มันออกอัน 909 นั่นน่ะ
909
ข้างหน้าเพิ่นบ่ซื้อ
โอ้ เอายายคือแม่นแท้
จังว่านั่นแหล้วอีก
เอายายไปได้มาแต่ไสอันที่ว่าอัน 908
เอา ฝันว่าเขามาบอกนั่นยังว่าอยู่ 908 เด้องวดนี่ว่าจั่งซี้แหม
ยายก็ใส่ตัว 08
เออ เลย ก็ซื้อแต่ 908 อย่างเดียว
โอ้ ซื้อซะสามตัว
เออ ซื้อแต่สามตัว เราบานก็ซื้อ 0880 มันก็ออก 09 เด้ ข้างหน้าบ่ซื้อเอา ก็ยังว่า
ฝันแม่นฝันนั่นตัว
เออ เอา เงินหลายบ่
งอคือเงินแหละเนาะ คันคนฝันเนาะ
เอา
บาดนี้งวดนี้ฝัน
เออ งวดนี้ฝันว่าเมื่อคืนนี้เล่น ฝันว่าเขาเอาเงินใบร้อยมาให้นี่ เอาว่าซั่น ก็แม่นอีหลี
ลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้ะ มื้อนี้คุณยายมาหา มาเว้าสู่ฟัง ว่าฝันได้เลขสองสามงวดแล้วเพิ่นว่าจ้ะ มีผู้มาบอกเจ้าที่เฮือนนั่นล่ะวะ บอกจั่งใดว่ามาบอกแม่นคักเนาะจ้ะ งวดนี้ก็ฝันว่าเก็บเงินแบงค์ร้อยได้เด้อจ้ะ คุณยายว่ายายสิซื้อ 01 กับ 11 แค่นั้นจ้ะ สองตัว พอทีเลยว่า คุณยายฝันแม่น คุณยายเป็นผู้หญิงก็เลยเอา 4 ใส่เด้อจ้ะ 401 กับอีกตัวหนึ่งก็ 901 คุณยายเป็นผู้เฒ่าเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เลขสองตัวก็จับคู่ให้มี 11 กับ 01 จ้ะ 01 07 ตัวเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้องเฮา จับตามองมือดีๆ คุณยายเป็นคนไปวัดไปวาตลอดเนาะจ้ะ ฝันก็ฝันแม่น ก็เลยดีใจหลาย ฝากมาลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเด้อจ้ะ งวดวันที่ 16 นี่ล่ะ ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ มีหยังก็จะได้อัปเดตให้กันเบิ่งทุกคนเนาะค่ะ จะได้เห็นคลิปใหม่ๆ มีหยังก็จะเด้งไปหากันตลอดเด้อจ้ะ มื้อนี้คุณยายแต้มก็มาหา มาเว้าเรื่องเลขเรื่องหยังให้ฟังจ้ะ คุณยายเป็นคนฝันแม่นเด้อจ้ะ
มาหาเนี่ย
530 จะหินเลย ตอนมันออก 03 แหม เขามาบอกซื้อเด้อ 530 เพราะว่า บายก็เลยซื้ออัน เอ๊ะ 30 033 นะ ซื้อ 033 แล้วก็ซื้อ 33 แล้วก็ซื้อ 0330
ส่วนมากมีแต่ผู้มาบอกเลยบ่แม่เฮา
มีแต่ผู้มาบอก
บ้าด บอกเป็นโตเลยเนาะจ้ะ คันผู้มักเล่นก็สิได้ทุกงวดได้นี่จ้ะ แม่เฮาหางเทื่อก็ซื้อแต่ทางหลังแม่นบ่จ้ะ
เออ ซื้อแต่ทางหลัง ทางหน้าบ่ซื้อ
มันผัดอยู่ทางหน้าก็มี
908 นี่ติ บอกเจ๋งๆ เลย
บ้าด นี่ล่ะบ่มาหาลูกหาหลานจักเทื่อ
บ่ได้มาแล้ว <laughs> ข้ายาก
จ่มหาอยู่ โอ้ ยายคือบ่มาบอกเลขเนาะ อันฮอดยามนี่เด้เนาะ
ฮอดยามลงหน้านี่แหละ
ฮอดยามนี่แล้วยายเราอันมาบอกโชคลาภตลอดจ้ะ
เออ 1001 กับ 11
แม่เฮาตั้งใจมาบอกลูกมันบ่มื้อนี้มาหานี่จ้ะ
ก็ตั้งใจมันจะเคลียร์เนาะ
นี่ล่ะ เอฟซีก็ถามว่าคือบ่ตามแม่เฮาแหน่ แม่เฮาไปไสน้อ คุณยายน่ะมันคือบอกเลขแม่นแต่นี่เด้อจ้ะ มื้อนี้คุณยายมาหา อันงวดนี้เพิ่นมาบอกอีกบ่แม่เฮา
บอก เขาเอาเงินใบร้อยให้พร้อม
ชัดเจนเนาะจ้ะ คุณยายบอกเว้าสู่ฟังชัดเจนเลยจ้ะ 11 กับ 1001 นี่ล่ะจ้ะ คุณยายว่าสองตัวนี่ล่ะ แต่ว่าค่ะ วิเคราะห์ออกมาก็ได้จังซี่เด้อจ้ะ พี่น้องเฮาก็จับตามองเบิ่งดีๆ ชอบก็ตามเนาะค่ะ ลงให้กันเบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง มีหยังก็เว้าสู่กันฟังสิล่ะจ้ะ ค่ะ พี่น้องเฮาได้นำกัน คุณยายเพิ่นเป็นคนมีเซนส์จ้ะ ฝันยามใดก็มีแต่ผู้มาบอกเจ้าที่เจ้าทาง เป็นแม่ออกค้ำวัดเนาะจ้ะ ไปวัดทุกเช้าเลยจ้ะ มีกับข้าวกับน้ำก็เฮ็ดไปวัดไปหยังตลอด ก็เลยเป็นคนมีเซนส์แรงจักหน่อยจ้ะ ขอบคุณคุณยายหลายๆ เด้อ งวดนี้ก็ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภนำ ดนๆ มาหาก็ขอให้เป๊ะให้ปังคือเก่าจ้ะ ฮอดขวบมันแล้ว คุณยายมาหากันนี่ก็คือถูกตรงๆ เด้อจ้ะ ปีกายนี่ก็จังซี่ล่ะจ้ะ ถ้าเอฟซีติดตามแม่พิมพ์ก็จะเห็นคุณยาย นี่ล่ะจ้ะ 401 901 เนาะจ้ะ คุณยายก็นาม 4 ฝันว่าได้เงินแบงค์ร้อย ก็เลยเอาเก้าใส่ได้อจ้ะ เป็น 901 คุณยายเป็นผู้เฒ่านะ กับ 401 11 01 07 คุณยายว่า 01 นี่ละมั่นใจแฮงว่าซั่น โชคหมานนำคุณยายเด้อค่ะเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ